ตอบคำถาม การพิจารณาโลกธรรมแปด โดยองค์เพชรภัทรนาคานาคราช อาจารย์น้องในนิรมิตเทวาจุติ คำถามจากสมาชิกกลุ่มนิรมิตเทวาจุติ กราบเรียนถามอาจารย์น้องในเรื่องโลกธรรมแปดค่ะ จะหยิบมาพิจารณาอย่างไรเพื่อที่จิตจะปล่อยวางจากการยึดถือ และโลกธรรมแปดนี้ไม่มีผลต่ออารมณ์และจิตเราอีกต่อไปค่ะ อาจารย์น้องในตอบ
วิธีการแก้ก็คือตั้งสติอยู่กับความเป็นจริงครับ วิธีตัดก็คือหัดน้อมจิตพิจารณาครับ เราจะได้รู้ว่ามันเกิดจากอะไรและเราก็ตัดได้จากการสั่งอาหารแล้วกินแล้วมันรู้สึกแบบเค็มๆก็ต้องดูสาเหตุแล้วก็วิปัสสนากรรมฐานเพื่อดูอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างแล้วเราก็จะตัดได้โลกมนุษย์ที่มันน่าปวดหัวจริงเรื่องไปเรื่องอะไรก็คือวิธีการตัดง่ายๆก็แค่การรู้ถึงสาเหตุที่มาแล้วก็ตัดแค่นี้
แม่นกขยายความเพิ่มเติมว่า น้องน่าจะหมายถึงหลักการมีข้อเดียว ใช้ได้ทั้งหมด แล้วจะมาแยกหัวข้อย่อยๆเพื่ออะไร